สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันยากร ผลดี เป็นนักศึกษาปริญญาโท จากสาขาเทคโนโลยีการจัดการสิ่งแวดล้อม คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้นะคะดิฉันจะมาเสนอ ผลงานวิจัยเรื่องการประยุกต์กระบวนการวิเคราะห์ต้นไม้แห่งความล้มเหลวนะคะ แล้วก็กระบวนการวิเคราะห์เชิงลำดับชั้นสำหรับการจัดการสิ่งแวดล้อม ในกระบวนการผลิตข้าวสารค่ะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เผชิญอยู่ในปัจจุบันนะคะ ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากนะคะ มนุษย์เป็นผู้ใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อม ในขณะเดียวกันมนุษย์ก็เป็นผู้ให้ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ก็คือปัญหาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทรัพยากรธรรมชาติ การขาดแคลนหรือการถูกทำลาย ซึ่งเป็นปัญหาจากปรากฏการณ์ธรรมชาติและการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ กระบวนการผลิตและบรรจุข้าวสารนะคะ ถือเป็นกระบวนการที่อยู่คู่กับประเทศไทยมาต่อเนื่องยาวนานนะคะ โดยเป็นอุตสาหกรรมที่เริ่มจากกระบวนการปลูกข้าวในภาคการเกษตรนะคะ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรม ต้นน้ำนะคะ และนำผลผลิตที่เก็บเกี่ยวนะคะ ส่งไปยังอุตสาหกรรม กลางน้ำนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่าพวกโรงสีและโรงอุตสาหกรรมการผลิตและบรรจุข้าวสารนะคะ ที่อยู่ใกล้ชุมชนนะคะ เพื่อนำผ่านกระบวนการทำความสะอาด แล้ว นำข้าวที่ได้นะคะ มาบรรจุในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จากนั้นนำข้าวที่ผ่านการบรรจุนะคะ ส่งต่อไปยังอุตสาหกรรมปลายน้ำก็คือ การผู้ค้าข้าว โดยผู้ค้าข้าวจะนำข้าวนะคะ ไปจัดจำหน่ายเป็นสินค้าในท้องตลาดต่อไปค่ะ เทคนิคการวิเคราะห์ต้นไม้แห่งความล้มเหลวนะคะ หรือ Fault Tree Analysis นะคะ เป็นเทคนิคการชี้บ่งอันตรายนะคะ ที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมเห็นชอบให้นำมาใช้วิเคราะห์หาอันตราย จากการประกอบกิจการ 12 ประเภทความเสี่ยงนะคะ โดยเทคนิคนี้นะคะ สามารถนำมาประยุกต์ใช้วิเคราะห์หาสาเหตุของอันตราย และผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับงาน วิธีการทำงาน เครื่องจักร และกระบวนการผลิตนะคะ อีกทั้งยังสามารถใช้วางแผนป้องกันอุบัติเหตุและปัญหาสิ่งแวดล้อม เพราะจะทำให้ทราบถึง เหตุการณ์สำคัญที่มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุและปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยการวิเคราะห์จะแสดงความสัมพันธ์ของเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยรูปภาพนะคะ จึงทำให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนและก็เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ กระบวนการวิเคราะห์เชิงลำดับชั้นนะคะ หรือ Analytic Hierarchy Process นะคะ หรือที่เรียกสั้นๆว่า AHP นะคะ เป็นเครื่องมือเพื่อช่วยวิเคราะห์การตัดสินใจแบบพหุเกณฑ์ค่ะ คือมีรูปแบบแนวคิดคณิตศาสตร์เป็นหลักนะคะ กล่าวคือการแปลงสิ่งที่ไม่สามารถวัดค่าในเชิงปริมาณมาพิจารณาในเชิงปริมาณ โดยการกำหนดมาตราส่วน ในการพิจารณานะคะ เพื่อให้ได้คำตอบที่เป็นไปได้โดยมีเหตุผล โดยการกำหนดเป้าหมายและโครงสร้างของปัญหาที่ต้องการพิจารณาออกเป็นแผนภูมิลำดับชั้นนะคะ แล้วชั้นของเกณฑ์ที่ใช้พิจารณาเนี่ยจากเกณฑ์หลักสู่เกณฑ์รองตามลำดับนะคะ จัดเรียงลงมาเป็นชั้นๆจนถึงทางเลือกนะคะ ซึ่งทำให้ผู้พิจารณาสามารถมองเห็นองค์ประกอบของปัญหา โดยรวมและเปรียบเทียบปัญหาอย่างเป็นเหตุเป็นผลในทุกปัจจัยที่พิจารณาค่ะ ทำให้ผลการตัดสินใจนะคะ มีความถูกต้องรัดกุมมากขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยครั้งนี้นะคะ อันดับแรกเลยเพื่อศึกษาและวิเคราะห์ปัญหาความเสี่ยงนะคะ ด้านสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยนะคะ ของกระบวนการการผลิตข้าวสารนะคะ โดยใช้เทคนิคกระบวนการ ต้นไม้แห่งความล้มเหลวค่ะ อันที่2ก็คือเพื่อศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในการประเมินทางเลือกนะคะสำหรับการวางแผนการจัดการสิ่งแวดล้อมในกระบวนการผลิตข้าวสารค่ะ โดยประยุกต์ใช้กระบวนการวิเคราะห์เชิงลำดับชั้น แล้วก็อันดับที่ 3 คือเพื่อพัฒนามาตรการแนวทางในการจัดการสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยนะคะ ให้เหมาะสมที่สุดสำหรับกระบวนการการผลิตข้าวสารค่ะที่การดำเนินงานวิจัยของเรานะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะ การเก็บข้อมูลของเรา เริ่มจากการสำรวจปัญหาสิ่งแวดล้อมมาชี้บ่ง ลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยจากที่เรานำเข้ากระบวนการ การวิเคราะห์ในกระบวนการต้นไม้แห่งความล้มเหลวแล้วนะคะ เราก็นำข้อมูลทั้งหมดที่ได้นะคะ ไปทำการตรวจสอบความถูกต้องนะคะ โดยใช้ผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 ท่านนะคะ ที่มีความรู้ความสามารถในเกี่ยวกับกระบวนการผลิตข้าวสารนะคะ มาประเมิน ความถูกต้องของข้อมูลที่เราทำการประเมินมาว่ามีความถูกต้องมากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วหลังจากนั้นทำการประเมินเสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการการตัดสินใจในการประเมินทางเลือกนะคะ โดยใช้ กระบวนการ การวิเคราะห์เชิงลำดับชั้นมาช่วยนะคะ เพื่อจัดลำดับความเสี่ยงนะคะ แล้วนำใช้โปรแกรม Expert Choice นะคะ ช่วยในการวิเคราะห์นะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำผล ของข้อมูลทั้งหมดนะคะ มาสรุปทางเลือกนะคะ เพื่อนำมา จัดทำมาตรการในการจัดการสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยของปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ ผลการศึกษาการวิจัยนะคะ เราได้ทำการชี้บ่งลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยแบ่งปัญหาออกเป็น 4 กระบวนการนะคะ ก็คือกระบวนการแรก กระบวนการตรวจรับข้าวนะคะ ปัญหาที่เกิดจากกระบวนการตรวจรับข้าวนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของเสียอันตรายจากสารเคมีใช้แล้วนะคะ รวมถึงพวกน้ำเสียจากเหตุการณ์ฉุกเฉินหากเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ หรือว่าอากาศเสีย จากเหตุฉุกเฉินในกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ หรือของเสียรีไซเคิลนะคะ จาก กระสอบจัมโบ้ที่ใช้แล้วนะคะ กระบวนการที่2นะคะก็คือกระบวนการการปรับปรุงคุณภาพข้าวนะคะ ปัญหาที่เราพบนะคะ จะเป็นพวกของเสียไม่อันตรายจากข้าวตกหล่นนะคะ หรือว่าฝุ่นจากกระบวนการการปรับปรุงคุณภาพข้าวนะคะ หรืออาจจะเป็นของเสียไม่อันตรายจากเศษหิน เศษขวด ของในกระบวนการการผลิตข้าวนะคะ หรือว่าของเสียอันตรายจากสารเคมีใช้แล้วค่ะ กระบวนการที่ 3 ก็คือกระบวนการการบรรจุนะคะ อันตรายส่วนใหญ่นะคะ จะเกิดจากพวกของเสีย จากสารเคมีที่ใช้แล้วนะคะ หรือว่า เสียงจากเครื่องบรรจุข้าวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นของเสียรีไซเคิลจากพาเลทที่ใช้แล้ว หรือจะเป็นของเสียไม่อันตรายจากพวกเศษสกอตเทปในการบรรจุนะคะ กระบวนการหนึ่งนะคะก็คือกระบวนการการขนส่งภายในบริษัทนะคะ ก็คืออาจจะเกิดปัญหาจากพวกไอเสียจากการขนส่งภายในนะคะ หรือว่าเสียงจากการขนส่งภายในรวมถึงฝุ่นละอองต่างๆนะคะจากการขนส่งนะคะ อาจจะเป็นพวกแล้วก็ของเสียจากเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ในการเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ หลังจากที่เราได้ทำการชี้บ่งลักษณะปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมมาแล้วนะคะ เราได้ทำการสรุปปัญหา ที่เกิดขึ้นนะคะ มาได้ 5 เหตุการณ์นะคะ คือเหตุการณ์แรกนะคะ เป็นปัญหาการเกิดฝุ่นละอองค่ะ ปัญหาที่ 2 ก็คือปัญหาการเจ็บป่วยจากการรับสัมผัสฝุ่นละอองค่ะ อันดับที่ 3 ก็คือการระเบิดติดไฟนะคะ จากยากำจัดมอดและแมลงค่ะ อันดับที่ 4 ก็คือการเกิดระเบิดการติดไฟจากการรั่วไหลของแก๊สรถโฟล์คลิฟต์นะคะ และอันดับที่ 5 ก็คือการเกิดภาวะ acute respiratory distress syndrome นะคะ จากการสัมผัสสารอลูมิเนียมฟอสเฟตค่ะ ปัญหาการเกิดฝุ่นละอองนะคะ เราได้ทำการวิเคราะห์ ในกระบวนการ STA นะคะ โดยวิเคราะห์มาได้ 3 สาเหตุที่อาจเกิดขึ้นนะคะ ก็คือ สาเหตุแรกนะคะ อาจเกิดจากสายพานลำเลียงหรือกระเพาะสกปรกนะคะ หรือเหตุการณ์ที่ 2 ระบบบำบัดฝุ่นนะคะทำงานไม่มีประสิทธิภาพค่ะ หรืออันดับที่ 3 ก็คือไม่มีผู้กำกับดูแลการปฏิบัติงานค่ะ ปัญหาที่ 2 นะคะ คือปัญหาการเจ็บป่วยจากการรับสัมผัสฝุ่นละอองนะคะ ได้ทำการวิเคราะห์มา ได้3สาเหตุนะคะ อาจจะเกิดจากอันดับแรกคือ การไม่สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลนะคะ ชนิดป้องกันระบบหายใจนะคะ หรืออาจเกิดจากระบบบำบัดฝุ่นทำงานไม่มีประสิทธิภาพนะคะ หรืออาจจะเกิดจากการไม่มีการทำความสะอาดเครื่องจักรค่ะ ปัญหาที่ 3 นะคะ คือการระเบิดติดไฟจากยากำจัดมอดและแมลงนะคะ ได้ทำการวิเคราะห์มาได้ 3 สาเหตุนะคะ ก็คือ เกิดจากแหล่งความร้อนและประกายไฟค่ะ และ เกิดออกซิเจนที่มีมากกว่า 16% นะคะ และก็เกิดจากเชื้อเพลิงนะคะทำทั้ง 3 สาเหตุนี้จึงทำให้เกิดปัญหาการระเบิดขึ้นค่ะ ปัญหาที่ 4 ค่ะ คือการระเบิดติดไฟนะคะ จากการรั่วไหลของแก๊สจากรถโฟล์คลิฟต์นะคะ ซึ่งวิเคราะห์มาได้ 3 สาเหตุเช่นกันนะคะ ก็คือ เกิดจากแหล่งความร้อนและประกายไฟนะคะ และก็เกิดจากออกซิเจนที่มีมากกว่า 16% นะคะ รวมถึงเกิดจากการรั่วไหลของแก๊สจากรถโฟล์คลิฟต์ค่ะ ปัญหาที่ 5 นะคะ ก็คือการเกิดภาวะ Acute Respiratory Distress Syndrome นะคะ จากการสัมผัสสารอลูมิเนียมฟอสเฟตนะคะ วิเคราะห์มาได้ 3 สาเหตุนะคะ ก็คือการไม่สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลนะคะ ชนิดป้องกันระบบหายใจนะคะ หรืออาจจะเกิดจากอัตราการระบายอากาศไม่มีประสิทธิภาพนะคะ หรืออาจเกิดจากการไม่ปฏิบัติตามคู่มือการทำงานนะคะ เรื่องการปฏิบัติงานการดมยาและการรมยามอดและแมลงค่ะ หลังจากนะคะที่เราทำการวิเคราะห์ FTA ทั้ง 5 เหตุการณ์แล้วนะคะ ให้เรานำสาเหตุของเหตุการณ์ต่างๆนะคะ มาเข้าสู่กระบวนการการวิเคราะห์เชิงลำดับชั้นนะคะ โดยให้ผู้เชี่ยวชาญทั้ง 3 ท่านนะคะ ลงคะแนน เปรียบเทียบความสำคัญของเหตุการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็นำคะแนนที่ได้นะคะ มาเข้าโปรแกรม Expert Choice นะคะ เพื่อจัดลำดับหาค่าผลกระทบ และก็ค่าโอกาสในการเกิดเหตุการณ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำข้อมูลนะคะ มาหาค่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะคะ โดยเข้าสู่กระบวนการในสมการ 2 สมการนะคะ แล้วนำข้อมูลมาเปรียบเทียบในแผนผังประเมินความเสี่ยงนะคะ เพื่อจัดลำดับความเสี่ยงค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการจัดลำดับความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำข้อมูลที่ได้จากการประเมินความเสี่ยงนั้นมา ใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะ เลือกปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยนะคะ ที่มีความเสี่ยงมากนะคะ โดยการนำ มาวิเคราะห์เกณฑ์ในการตัดสินใจ และก็ วิเคราะห์มาตรการในการแก้ปัญหาค่ะ ซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้นะคะ คือปัญหาแรกก็คือปัญหาในการแก้ไข ฝุ่นละอองนะคะ เกณฑ์ในการตัดสินใจนะคะ เราเลือกได้มา 4 เกณฑ์ก็คือเกณฑ์แรกนะคะ เป็นงบประมาณนะคะ เกณฑ์ที่ 2 ก็คือการขาดแคลนผู้ที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านนะคะ เกณฑ์ที่ 3 ก็คือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เกณฑ์ที่ 4 นะคะ เป็นความยากง่ายในการแก้ไขปัญหานะคะ และมาตรการที่เราหามาได้นะคะ ก็คือได้มาทั้งหมด 4 มาตรการนะคะ ก็คือมาตรการ 1 นะคะ การปรับเปลี่ยนระบบการกำจัดฝุ่นให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ มาตรการที่ 2 ก็คือระบบสายพานลำเลียงนะคะ ต้องเป็นระบบปิดนะคะ เพื่อลดการฟุ้งกระจายของฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นระหว่างการลำเลียงนะคะ มาตรการที่ 3 ก็คือ จัดให้มีผู้จัดการด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือผู้ควบคุมระบบบำบัดมลพิษ และผู้ปฏิบัติงานประจำเครื่องระบบบำบัดมลพิษค่ะ และมาตรการที่ 4 นะคะ คือการบำรุงรักษาดูแลการทำงานของระบบผลิตที่เกี่ยวข้องนะคะ ให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีเป็นประจำค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ มาตรการในการแก้ไขปัญหา การเจ็บป่วยจากการรับสัมผัสฝุ่นละอองนะคะ และเราได้ทำการพิจารณามาตรการนะคะ มาได้ 4 มาตรการนะคะ คือมาตรการแรกนะคะ จะทำโครงการ 5 ส นะคะ เพื่อทำความสะอาดเครื่องจักรและส่วนอื่นๆนะคะ เพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองค่ะ มาตรการที่ 2 นะคะ คือปรับเปลี่ยนระบบกำจัดฝุ่นนะคะ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ มาตรการที่ 3 นะคะ คือบำรุงรักษาดูแลการทำงานของระบบผลิตนะคะ ที่เกี่ยวข้องให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีเป็นประจำค่ะ และมาตรการที่ 4 ค่ะ คือการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลนะคะ หรือว่า PPE นะคะ ที่เหมาะสมกับลักษณะงานและมีการอบรมการใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ให้กับพนักงานค่ะ อันดับ 3 ค่ะ คือมาตรการในการแก้ไขปัญหา การระเบิดติดไฟจากยากำจัดมอดและแมลงนะคะ มาตรการเราได้มา4มาตรการเช่นกันก็คือมาตรการแรกนะคะ การออกกฎระเบียบห้ามก่อประกายไฟในสถานที่ที่มีการปฏิบัติงานนะคะ มาตรการที่ 2 ก็คือการจัดหาผ้ากันไฟในการนำมาใช้สำหรับงานเชื่อม งานซ่อมแซมเพื่อการป้องกันสะเก็ดไฟกันกระเด็นค่ะ มาตรการที่ 3 ก็คือซ่อมแซมหลังคาและผนังอาคารให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เพื่อป้องกันการรั่วไหลค่ะ แล้วก็มาตรการที่ 4 นะคะ การตรวจวัดปริมาณก๊าซของสารอลูมิเนียมฟอสเฟตนะคะ ว่ายังมี ก๊าซคงเหลือหรือไม่ค่ะ อันดับ 4 ค่ะ มาตรการในการแก้ไขปัญหาการระเบิดติดไฟจาก การรั่วไหลของแก๊สรถโฟล์คลิฟต์นะคะ ได้มาตรการนะคะ เราได้หามาได้ 3 มาตรการค่ะ คือมาตรการที่ 1 นะคะ ตรวจสอบระบบแก๊สที่ใช้กับรถโฟล์คลิฟต์นะคะ เป็นประจำให้อยู่ในสภาพการใช้งานได้นะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายค่ะ มาตรการที่ 2 นะคะ ก็คือการออกกฎระเบียบห้ามก่อประกายไฟในสถานที่ที่มีการใช้ปฏิบัติงานค่ะ และมาตรการที่ 3 ก็คือจัดหาผ้ากันไฟนะคะนำมาใช้สำหรับงานเชื่อมงานซ่อมแซมเพื่อป้องกันสะเก็ดไฟกระเด็นค่ะ อันดับที่ 5 นะคะ มาตรการในการแก้ไขปัญหาการเกิดภาวะ Acute Respiratory Distress Syndrome นะคะ จากการสัมผัสสารอลูมิเนียมฟอสเฟตนะคะ และเราได้มาตรการในการแก้ไขมาได้ 5 มาตรการค่ะ คือมาตรการแรกนะคะ การจัดหาอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลนะคะ ที่เหมาะสมกับลักษณะงานและมีการใช้การอบรมการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ให้กับพนักงานค่ะ แล้วก็มาตรการที่ 2 นะคะ จัดอบรมเกี่ยวกับ วิธีการใช้สารอลูมิเนียมฟอสเฟตนะคะ ก่อนการปฏิบัติงานทุกครั้งและอย่างน้อยปีละ1ครั้งค่ะ มาตรการที่ 3 นะคะ คือการปรับปรุงระบบระบายอากาศให้มีประสิทธิภาพและเหมาะกับพื้นที่การปฏิบัติงานค่ะ มาตรการที่ 4 ค่ะ คือการตรวจวัดปริมาณก๊าซของสารอลูมิเนียมฟอสเฟตนะคะ ว่ายังมีก๊าซคงเหลือหรือไม่ แล้วก็มาตรการที่ 5 นะคะ คือจัดให้มีการตรวจสุขภาพของพนักงาน ก่อนรับเข้าทำงานและมีการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ หลังจากที่ได้เกณฑ์ในการตัดสินใจและมาตรการในการแก้ไขปัญหามาแล้วนะคะ ให้ผู้เชี่ยวชาญทั้ง 3 ท่านนะคะ ลงคะแนนเพื่อหาค่าน้ำหนักของความสำคัญนะคะ ของแต่ละมาตรการนะคะ แล้วนำมาเข้าสู่กระบวนการการวิเคราะห์เชิงลำดับชั้นนะคะ เพื่อหามาตรการในการแก้ไขปัญหานะคะ ปัญหาแรกนะคะ ปัญหาด้านฝุ่นละอองนะคะ ผลลัพธ์จากการคำนวณ กระบวนการวิเคราะห์เชิงลำดับชั้นนะคะ ปรากฏว่ามาตรการที่ 1 นะคะ มีความสนใจมากที่สุดนะคะ ตามมาด้วยนะคะ มาตรการที่ 4 มาตรการที่ 2 และมาตรการที่ 3 นะคะ ตามลำดับค่ะ ปัญหาที่ 2 นะคะ ปัญหาการเจ็บป่วยจากการรับสัมผัสฝุ่นละอองนะคะ ผลลัพธ์จากการคำนวณกระบวนการวิเคราะห์เชิงลำดับชั้นนะคะ ปรากฏว่า มาตรการที่ 4 นะคะ มีความสนใจมากที่สุดค่ะ ตามมาด้วยมาตรการที่ 1 มาตรการที่ 3 และมาตรการที่ 2 ตามลำดับค่ะ ปัญหาที่ 3 นะคะ ปัญหาจากการระเบิดติดไฟนะคะ จากยากำจัดมอดและแมลงนะคะ ผลลัพธ์จากการคำนวณกระบวนการวิเคราะห์เชิงลำดับชั้นนะคะ ปรากฏว่ามาตรการที่ 3 นะคะ มีความสนใจมากที่สุดนะคะ ตามมาด้วยมาตรการที่ 2 มาตรการที่ 1 และมาตรการที่ 4 ตามลำดับค่ะ ปัญหาจากการระเบิดติดไฟนะคะ จากการรั่วไหลของแก๊สรถโฟล์คลิฟต์นะคะ จากการผลลัพธ์การคำนวณนะคะ จากกระบวนการวิเคราะห์เชิงลำดับชั้นนะคะ ปรากฏว่า มาตรการที่ 1 นะคะ มีความสนใจมากที่สุดนะคะ ตามมาด้วยมาตรการที่ 3 และมาตรการที่ 2 ตามลำดับค่ะ ปัญหาที่ 5 นะคะ คือปัญหาการเกิดภาวะ Acute Respiratory Distress Syndrome นะคะ จากการสัมผัสสารอลูมิเนียมฟอสไฟด์นะคะ ผลลัพธ์จากการคำนวณกระบวนการวิเคราะห์เชิงลำดับชั้นนะคะ ปรากฏว่า มาตรการที่ 3 นะคะ มีความสนใจมากที่สุดนะคะ ตามมาด้วยมาตรการที่ 2 มาตรการที่ 5 มาตรการที่ 1 และ มาตรการที่ 4 ตามลำดับค่ะ ในการกำหนดมาตรการการจัดการสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยนะคะ จัดทำขึ้นเพื่อปรับปรุงสิ่งแวดล้อมในการทำงานที่เหมาะสมนะคะ เอื้อต่อการทำงานทั้งร่างกายและจิตใจของพนักงานนะคะ รวมไปถึงส่งเสริมรักษาสุขภาพและป้องกันความเสี่ยงต่อปัจจัยที่อาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพของพนักงานค่ะ แล้วก็ช่วยลดการเกิดมลพิษต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ